เดี๋ยวไปดูหุ้นปั๊มน้ำมันกันก่อน
ครับ
เนื่องจากว่าล่าสุดเนี่ยนะฮะพี่สุประชัยแหล่งข่าวจากสำนักงานกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิง หรือว่าสกนช.เปิดเผยนะครับว่าสถานะในปัจจุบันของกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยถือว่ามีสภาพคล่องที่ดีขึ้นแล้วก็ติดลบน้อยลงนะครับโดยณวันที่ 21 กันยายน ตัวเลขเนี่ยติดลบสุทธิอยู่ที่ 19,161 ล้านบาท โดยแบ่งเป็นบัญชีน้ำมันนะฮะที่เป็นบวก 23,265 ล้านบาท และบัญชีที่เป็น LPG เนี่ยติดลบอยู่ 42,426 ล้านบาท ทั้งนี้นะฮะกองทุนเนี่ยมีรายรับจากการเรียกเก็บเงินกลุ่มน้ำมันอยู่ที่ประมาณ 179 ล้านบาทต่อวัน และการเรียกเก็บจาก LPG อีก 29 ล้านบาทต่อวัน ขณะที่มีหนี้กู้ยืมจากสถาบันการเงินเนี่ยล่าสุดนะฮะตัวเลข เหลืออยู่เพียง 33,470 ล้านบาท ลดลงมาจากระดับสูงสุดฟังดีๆฮะ
ครับ
105,333 ล้านบาท
อือฮึ
โดยหากสถานการณ์ราคาน้ำมันยังทรงตัวอยู่ในระดับปัจจุบันก็คาดว่าจะเห็นกองทุนน้ำมันเนี่ยกลับมาเป็นบวกได้อีกครั้งภายในช่วงปลายปีนี้เลย
อืมครับ
นะ ก็บนสมมติฐานว่าไม่มีเหตุการณ์พิเศษใดๆเกิดขึ้นที่จะเป็นตัว ส่งผลทำให้ราคาน้ำมันเนี่ยมันถีบตัวขึ้นมาแรงอีกครั้งหนึ่งนะถ้าทรงๆได้แบบนี้
ครับ
ลุ้นฮะกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิง
อืม
จะตีกลับมาเป็นบวกได้ภายในปีนี้หรือไม่
ครับ
ข้ามฟากไปถามความเห็นของทางนักวิเคราะห์ต่อประเด็นดังกล่าว
ครับก็มีนักวิเคราะห์จากบริษัทหลักทรัพย์ KGI ประเทศไทยนะฮะมองว่าประเด็นดังกล่าวเนี่ยจะเป็นบวกต่อแนวโน้มธุรกิจค้าปลีกน้ำมันในประเทศนะครับโดยเฉพาะเขายกตัวอย่างกรณีของ PTG Energy จำกัดมหาชนหรือว่า PTG นะครับเนื่องจากว่าคาดการณ์ว่าค่าการตลาดน้ำมันดีเซลนะครับจะขยับขึ้นมาแบบค่อยเป็นค่อยไปนะครับขณะเดียวกันทางฝ่ายบริหารของ PTG เองก็ระบุนะครับว่าหากสถานการณ์กองทุน ในส่วนของกลุ่มน้ำมันเป็นบวกในระดับที่ 3-4 หมื่นล้านบาทเหมือนช่วงปี 2562 ถึงปี 2563 เนี่ยกระทรวงพลังงานอาจจะมีการผ่อนคลายความเข้มงวดในการควบคุมค่าการตลาดน้ำมันดีเซลลงนะครับโดยคาดว่านะฮะกองทุนจะมีสถานะเป็นบวกเกิน 30,000 ล้านบาทได้ภายใน 2 เดือนข้างหน้าอิงจากกระแสเงินสดที่ไหลเข้ามาประมาณ 1,000 ล้านบาทต่อสัปดาห์นั่นเองนะครับ
ทั้งนี้มีการคาดการณ์ในส่วนกำไรของ PTG นะครับช่วงไตรมาส 3 ปีนี้ก็จะเพิ่มขึ้นจากงวดเดียวกันของปีก่อน โดยเป็นไปตามค่าการตลาด น้ำมันนะฮะที่คาดว่าจะเพิ่มขึ้นมาราว 6% มาอยู่ที่ 1.75 บาทต่อลิตรก็ถือว่าเป็นไปตามเป้าหมายของผู้บริหารนะครับที่ตั้งเป้าไว้ 1.70 บาทถึง 1.80 บาทต่อลิตรก่อนหน้านี้ ขณะเดียวกันเนี่ยคาดการณ์นะครับว่ากำไรจากธุรกิจที่ไม่ใช่น้ำมันจะมีการขยายตัวดีขึ้น หลักๆก็จะเป็นยอดขายกาแฟนะครับที่ยังเติบโตอย่างแข็งแกร่ง รวมถึงแผนขยายสาขาร้านกาแฟพันธุ์ไทยอีก305สาขาในช่วงครึ่งหลังของปีนี้ ส่งผลนะครับให้มีการปรับเพิ่มราคาเป้าหมายของหุ้น PTG สำหรับปี 2569 เดิมเนี่ยกำหนดไว้ 8 บาท 50 สตางค์ราคาเป้าหมายใหม่อยู่ที่ 10 บาท 30 สตางค์ก็คิดเป็นอัพไซด์จากราคาปัจจุบันอยู่ที่ราว 18% ทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการสะท้อนถึงแนวโน้มที่เป็นบวกของอุตสาหกรรมค้าปลีกน้ำมันในประเทศไทยหลังจากที่สถานะกองทุนน้ำมันนะฮะในส่วนของกลุ่มน้ำมันเนี่ยพลิกจากลบ
อืม
มาเป็นบวกได้
อ่า
อันนี้ก็เป็นความเห็นของทาง KGI
ครับ
นะฮะต่อภาพรวมจากประเด็นดังกล่าวแล้วก็เจาะจงมาที่ตัวของ PTG นะฮะที่ก็ต้องถือว่ามีมุมมองเชิงบวกมากขึ้นครับ
นะครับแล้วก็อีกความเห็นหนึ่งฮะบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงอันนี้ก็มองว่าเป็นกลุ่มในกลุ่มของค้าปลีกน้ำมันเนี่ยอย่าง PTG OR Susco เนี่ยจะได้รับอานิสงส์โดยตรงจากสถานะกองทุนน้ำมันที่เป็นบวกนะครับเหตุผลหลักก็คือทำให้หุ้นกลุ่มดังกล่าวเนี่ยน่าสนใจนะฮะก็เกิดจากการเปรียบเทียบสภาวะในอดีตกับปัจจุบันนั่นเองนะครับในอดีตที่ผ่านมากองทุนน้ำมันและก็ภาครัฐเนี่ยเข้ามาควบคุมในเรื่องของราคาน้ำมันนะครับเมื่อราคาตลาดมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับก็ส่งผลให้แรงกดดันต่อต้นทุนและกำไรของผู้ค้าปลีกน้ำมันนะฮะอย่างไรก็ตามนะฮะเมื่อกลับมาเป็นบวกแบบนี้นะครับก็แน่นอนก็จะทำให้ส่วนของ margin โดยเฉพาะค่าการตลาดของกลุ่มค้าปลีกน้ำมันเนี่ยก็จะปรับตัวสูงขึ้นนะครับและก็โอกาสทำกำไรได้ดีขึ้นอย่างมีนัยสำคัญอันนี้ในมุมมองของบัวหลวงนี่มองทั้ง PTG OR และก็ปั๊มซัตโก้ด้วยเหมือนกันนะครับผมมีข้อมูลเบื้องต้นนะฮะจากกระทรวงพลังงานเหมือนกันครับค่าการตลาดของราคาน้ำมันของน้ำมันในปัจจุบันนะฮะต้องบอกว่าค่าการตลาดเนี่ยพบว่านะครับถ้าดูในแก๊สโซฮอล์95พรีเมียมก็คือน้ำมันที่เป็นเบนซินพรีเมียมเนี่ยนะครับ
อืม
ค่าการตลาดนุอันนี้ข้อมูลณเมื่อวานนี้นะครับก็คือ3บาท88สตางค์ต่อลิตรนะ
ครับ
ก็ถือว่าค่อนข้างจะสูงนะครับขณะเดียวกันนะค่าการตลาดของน้ำมันที่เป็นแก๊สโซฮอล์ที่เป็น E10 นะครับอันนี้3บาท51สตางค์ต่อลิตรแล้วก็ค่าการตลาดน้ำมันแก๊สโซฮอล์95 E20 3บาท55สตางค์ต่อลิตรไฮไลท์สำคัญคือค่าการตลาดน้ำมันดีเซลนะครับปรากฏว่าล่าสุด1บาท88สตางค์ต่อลิตรด้วยกันนะครับ
ก็ถือว่าตัวเลขตรงนี้มันมีการขยับขึ้น
ใช่ครับ
จากก่อนหน้านี้นะฮะซึ่งก็แน่นอนพอค่าการตลาดมันถูกปรับลดลง
ครับ
นะเพื่อทำให้ตัวราคาขายปลีกเนี่ยมันไม่พุ่งทะยานมากขึ้นไปนัก
อ่า
เนื่องด้วยว่าต้นทุนเนื้อน้ำมันมันแพงขึ้นถูกไหมฮะ
ใช่
มันก็เป็นปัจจัยกดดันต่อผลประกอบการของผู้ประกอบการ
อือฮึครับ
สถานีบริการ
ใช่
ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่ามาจิ้นเนี่ย
ครับ อือฮึ
มันแคบมันบางอยู่แล้ว
ใช่ใช่โอ้บางปีเนี่ยไม่ถึง1บาทอะบาทหนึ่งก็ถือว่าเยอะเลยนะตอนนั้นนะก่อนหน้านี้นะ
มันก็เลยกลับมา
ครับ
ที่สูตรนะฮะของ
อือฮึ
OR Model
อือฮึ
คือการที่ต้องมีการ diversify ไปสู่ธุรกิจที่มันเป็น non oil
ครับ
มากยิ่งขึ้น
ใช่
คือ oil เนี่ยก็ยังต้องทำ
อ่า
ถูกไหมฮะสถานีบริการก็ยังต้องมี
ครับ ใช่
แต่ทำอย่างไร ให้เกิดการอัปเกรด
อืมอืมอืม
up level
ครับ
up scale ตัวสถานีบริการที่มีอยู่
อือฮึ อือฮึ
นะฮะแล้วก็ไปดึง non-oil เนี่ยเข้ามา เสริมเพิ่มเติม
ครับ
นะฮะก็เรียกว่าตัว oil ก็สร้าง traffic ให้กับ non-oil
อา
ก็คือพวกร้านค้าร้านอาหาร
ครับ
ร้านขายของต่างๆว่ากันไป
อาใช่
นะในขณะที่ non-oil
อือฮึ
ก็ดึง traffic มาให้ฝั่งของปั๊ม
อาใช่
นะมันต้องเอามาช่วยเสริมส่งกันในลักษณะนี้
ครับ อาใช่
ฉะนั้นโมเดลตรงนี้นะฮะก็น่าจะเป็นโมเดลที่ถูกพิสูจน์แล้วว่า มีโอกาสรอดมากที่สุด
<chuckles> มีโอกาสรอดนะต้องบอกมีโอกาสรอดนะ
ซึ่งปัจจุบันเอง
ครับ
ในแง่ของ PTG ในแง่ของบางจากก็ดี
อือฮึ ครับ
<coughs> ก็มีการนำเอาโมเดลนี้ไปใช้กันแพร่หลายมากยิ่งขึ้น
อืม ครับ
แล้วก็ต้องจับตามองนะกาแฟพันธุ์ไทยเนี่ย
อืมอือฮึ
คือเห็นแรกๆก็ไม่มีอะไรนะ
อา
แต่ช่วงหลังเนี่ยเริ่มเป็นที่พูดถึง
ครับ อือฮึ
เยอะขึ้น
อือฮึ
แล้วก็เยอะขึ้นเรื่อยๆนะ
อา
พันธุ์ไทยของค่าย PTG เนี่ย
แล้วก็รู้สึกว่าหลังๆนี่ก็ยังมีโปรแรงด้วยนะ ก็เรียกว่าบางช่วงบางตอนเนี่ยบัตรสมาชิกของเขาเนี่ยครึ่งราคาเลยนะ
ครับ
สำหรับกาแฟพันธุ์ไทยนะครับ
ก็ติดตามดูนะฮะหุ้นน้ำมันวันนี้ก็น่าจะคึกคักขึ้นมาแล้วก็ ต้องดูภาวะตลาดโดยรวมควบคู่ไปด้วยแต่ก็น่าจะดีกว่าเมื่อวานนะ